สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา test 2 แอมป์ตัวเต็มนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีพัดลมด้วยนะครับ 2 แอมป์เต็มจะมีพัดลมที่ฝา แต่ว่า อันนี้ นี่นะครับ ฝาจะอยู่ในลักษณะนี้ จะฝังพัดลมไว้ข้างในนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะมา test โหลดดูนะครับ กับแบตตัวนี้ 30 แอมป์ใครจะสั่งก็ได้นะครับ ใครชอบแบบราคาประหยัด ราคาไม่แพง มันเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 15 แอมป์ตัวนี้แต่ตัวนี้เป็น ตัวนี้มันน่าจะ ประมาณ 24 แอมป์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าสั่งผมจะใส่เป็นตัว 15 แอมป์ให้ 15 แอมป์แล้วก็ถ้า 8 ก้อนก็จะเป็น 30 แอมป์นะครับ ขนาดกันเอา ก็จะหุ้มฟิล์มนะครับ ไม่ได้แพ็คแผ่นอีพ็อกซี่แบบนี้จะ ประหยัดได้นะครับ ประหยัดเงินได้ แต่มันจะไม่กันความชื้นกันน้ำนะ โดนน้ำไม่ได้นะ ถ้าใครอยากได้รุ่นโดนน้ำได้ก็ต้องเป็นรุ่นที่ราคาแพงๆนะครับ เพราะว่าผมจะ แพ็ค แผ่นอีพ็อกซี่ ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี แค่หุ้มฟิล์ม พันเทปแล้วก็หุ้มฟิล์มนะครับ แค่นั้น แล้วก็จะเดินสายออกมาให้แบบนี้ แต่ว่าจะไม่ได้ทำเป็น ปมแบบนี้ให้นะครับ อันนี้ผมทำไว้คีบอันนี้เฉยๆ ก็จะทำแบบง่ายๆประมาณนี้ ราคาก็จะถูกลงนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้รับประกันด้วยนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้แพ็ค อย่างดี ก็ไม่ได้รับประกัน แต่ถ้าแพ็คอีพ็อกซี่เนี่ยผมจะรับประกันให้ 2 ปี โอเค เรามา test กันเลยนะครับ กับ 2 แอมป์ตัวเต็ม เนี่ยผมทำไม่คีบ ผมทำปมไม่คีบเฉยๆนะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งผมก็จะเดินเป็นสายไฟออกมาให้เฉยๆ ใครจะไปต่อหางปลาไปต่อ แจ็คอะไรก็แล้วแต่ความสะดวก โอเคครับ test กันเลย ไฟต่ำ เดี๋ยวบอกอันนี้นิดนึง อันนี้ปรับไฟต่ำไฟสูงนะครับ 110 120 110 220 ตัวนี้เป็นตัวปรับความถี่ volume ล่างเป็นตัวปรับความถี่นะครับ volume บนเป็นปรับกระตุก ถ้า ลูกค้าลืม ก็เปิดดูเลยครับ เพราะว่าถ้าเปิดมันก็จะกระตุกอยู่แล้ว ยังไงเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เขียนอะไรให้ อันนี้ปรับความถี่ ไปเทสกันที่ 500 วัตต์นะครับ ไฟสูง เดี๋ยวมันกระตุกนะครับ ไฟสูง ปรับความถี่มันจะมีผลกับความแรงของไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองที่ 1,000 วัตต์ ต่อไปก็ 1,500 วัตต์นะครับ แบบตัวนี้นะลูกเล็กๆ ต่อไป 3,000 วัตต์ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมาสอบถาม มาสั่งจองได้ เพราะว่ามันต้องจองคิวนะครับ ของไม่มีพร้อมส่งให้เลย ต้องสั่งแล้วก็ต้องรอคิวนะครับ ถ้าใครสนใจแบต ก็ สอบถามได้เหมือนกันครับ ราคา ถ้าราคาถูกๆจะไม่ได้หุ้ม อีพ็อกซี่ให้ จะหุ้มแค่ฟิล์มนะครับ กับพันเทปหุ้มฟิล์มธรรมดา มันก็จะประหยัดได้เยอะเลยนะ แต่ว่าจะไม่มีประกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ